มึงเด้อพี่น้องโอ้ยมะเขือเทศข่อย
ไม่เฮ็ดอันผัดเปรี้ยวหวานกินแบบพี่
บ่ขี้คร้าน
โอ้สะอ่อนสะอ่อน
สะออนอีหยัง
สะอ่อนมาทุกอย่าง อ่อนอ่อนอ่อน
แม่ใหญ่นี่เรามักปลูกตัว
อืมมาพี่น้องเอ้ย
ย่างออกจากบ้านเรามีเบิดซุอย่างแม่ใหญ่นี่
พี่น้องเอ้ย
ขิงข่าตะไคร้ใบบักกูด ผักชีขอบผักชีไข่
อันชีวิตคือเพิ่นนี่มีบ่ปลูกบ่ชีวิตมาดามนี่นี่บ่ธรรมดามาดามนี่นี่
ไผมาดามวะ
มาดาม Poona แล้วเบิ่งดูนี่
บ่บ่แม่นมาดามเด้อ
บ่แม่นมาดามบ่
No I'm not มาดาม
โอเค โอเคโอเคพูดผิดซะ
อืม No มาดาม
ลำผิดซะนะ
อือฮึ No มาดาม
ลำใหม่ได้บ่เป็นหยังซะ
ต้นนี้สิเก็บไว้เนี่ยมันบ่ทันสุก
อือ ผัดเปรี้ยวหวานตำบักหุ่งก็สิแซ่บพี่
เปรี้ยวเปรี้ยว
แม่นว่า
อือฮึ
ต้องใส่ซี
สาเหตุที่พี่บ่อยากให้เธอเอาหน่วยใหญ่มันบ่แซ่บ บักอันนี้มันจะค่อยแซ่บ พี่เก็บไปสามรอบแล้วมันก็ยังมีอีก
งามเนาะเจ้าอีหยังอีหยังมัน
มันเกิดเองเด้น้องว่าน
เหรอ
พี่กินแล้วพี่ก็เอามาเทเทเทมันก็เกิด
อืมอืม
ถ้าหูบ่เบี้ยเม็ดหนึ่งบ่แม่นถูกๆเด้เบี้ยมะเขือเทศ
เว้ยบ่ถูก
สิบกว่าเหรียญพู้น
อืม ต้นหนึงกินจนคุ้มเนาะ
อือฮึ
โอเคล่ะพี่ ซ้ำนี่ก็หรูหรามาเฮาละ อืม
พี่ขอกินเลยนี่ <laughs> พี่มักกินเนี่ย
อุ้ย เออ
อืม
อุ้ย เป็นตาแซ่บ มาลองดูหยำบ่อยๆนะ มาลองดูหยำบ่อยๆอ้อ
อืม อืมมันเปรี้ยว
อืม
พี่ถึงบอกเธอ
แซ่บ
อือฮึ
จ้ำเกลือแห้งแซ่บ
จำเกลือแห้งแซ่บ
อืม
เนี่ยยาวมาพี่ก็ย่างมาเด็ด
อืม
ของแซ่บ เปิดประตูให้แน่ห่วย
แม่นบ่
เสียวอีกอยู่บ่เกลืออีกก็ย่างก็ไปเก็บ
อืมบ่
หึ
พอแล้ว เข้าไป
โอ้ยพี่น้องฮ้อน ฮ้อน ได้ละพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้อะ
ต้นเนี้ยเบอร์นี่เพิ่นก็สิว่า จักต้นอีหยังแน่เนาะนี่เนาะ เพิ่นก็ฮู้ว่าเป็นคนเอเชีย
เขาจะอ่อนซ้อน เขาจะอ่อนซ้อน
ย่าเขาจะหอนซ้อน
เขาบอกว่าพี่พี่ผัวพี่น่ะโชคดีมากับทุกคนมากินข้าวต่อค่ะ โอ้ยหวนเมื่อกี้ไปเก็บผักพี่น้องไปเก็บผักต้องใส่แบบนี้ <laughs> ย่านผิวคล้ำเป็นคนผิวคล้ำง่ายค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยเนี่ย จะเป็นแซ่บกินอิหยังกับแซ่บนี่พี่น้องเอ้ยเนี่ยพริกกะปิเนี่ย ปลาทูก็ตัวใหญ่ใหญ่บางพุ่นน่ะ บางปลาทูนะพี่น้องพุ่นน่ะปลาทูตัวใหญ่ค่ะ อันนี้ก็คืออันพวกอัน นี่ ของแซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง มาเก็บเอาอาหาร มาแบ่งเอาอาหารใส่ถุง
แป้งเอาเนี่ย
นี่ถุง ไปกิน ตักเอามีตักอันยังละครึ่งละครึ่ง
เอาอะไรมั่ง
เอาไปฝากลูก ฝากแม่พร้อมเลย หยิบเอาโลดแนวใดอยาก ถ้ากระโดดน้ำกินเป็นบ่ นี่เอาไปให้เบิดนี่ ยกไปทั้งถาดเลย
เอา บ่คันสมบ่เนี่ย
บัวเหม็นทั่วบ้านเลย
แม่นบ่
ผมพักเปลี่ยนเหม็นค่ะ
แค่นี้พี่กันล้า
แต่ว่ามื้อนี้ผัดหมี่บ่ได้ตั้งใจแล้วคือแซ่บแท้หึ
แซ่บเนาะนัว
เวลาเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้ตั้งใจน่ะแซ่บโลดดอก
บัดตั้งใจหัน
บ่ตั้งใจหยังบ่แซ่บ
บัดตั้งใจหันคนบ่กินแต่กินเด้
แม่น ตั้งใจสิเฮ็ดแซ่บๆไปวัดเพิ่นก็บ่แซ่บ
แต่คนใส่อีหยังเนี่ย
แต่เพิ่นใส่อีหยังแหน่ก็ยังบ่แซ่บ
ย่านก็บ่แซ่บ
ย่านจะบ่แซ่บ
เลยบ่แซ่บอีหลี
เลยบ่แซ่บอีหลี เก็บเอาผักอันหนึ่งแน่น่ะ ผักหนึ่งไปไปเอาถุงใหญ่มาเนี่ยมา
กินใหญ่อันนี้
ถุงใหญ่อยู่สั่นเทิงน่ะอยู่อันโอ๊ยบ่ถึงบ่ถึงบ่ถึงพี่ไปเอาเอง เธอบ่ถึงแน่นอนเลย
ให้อันใส่ผักหนึ่งบ่
เอีย บ่ถึงดอกเธอน่ะ
ของเพิ่นมาต่อ กินแล้วก็ห่อกลับนี่ข้าวเหนียวพร้อมนี่สิลากเอานี่ พี่ปู พี่ปู ข้าวเหนียวห่อนี่เอาเด้อ ข้าวเหนียวห่อนี่เอาเด้อ ข้าวเหนียวห่อน้องโจกนี่เอาเด้อ
เออเอาไปโลดเอาคนละอันพี่ถึงเตรียมไว้นั่นอ่ะ
จกจกแล้วเด้
หักหักเอาปลาน้ำอันนั้น
ปลาหิมพานต์บ่
ปลานี่ หักเอา
เอาน้ำใส่ผัก
กระดอกกระเดากับเบงไปคนละเขิงพักตำนิ้นน่ะ
เอาเอาน้ำใส่ผักไปน้ำเนาะ
อือฮึ หักไป มาสิหักให้
เอาเอาเอาใส่
เธอเอาฟังหัวเด้อพี่เอาฟังเอ้า
อือฮึ มาหัวละหัวละ
เนื้อได้ป่ะนี่ เอาหัวแม่นบ่
ไปแทะ มาแทะหัว
สิเอาบ่นี่
เอาเอาตำเอาก็ได้
ตำเอาใหม่เด้ออันพักตำนิ้นนั่นเอาไป
มา
เอาอีก นี่เอาไป
มาใส่
อันนี้พักอันนั้นคนละอย่าง
ผักปัง
เออหูจักนี่ อันนี้เอาไหม
จากแล้วเนาะ ไป
นี่เอายัง
โอเคละ ไปป่น
เอาไปอีก
ตำป่นกิน ป่นไข่ ป่นไข่กินกับข้าวเหนียวแซ่บ
อันถุงหน่อยๆไปใส่ดีกว่า
นี่เออ นี่อีก
อันนั้นหักเอาไปอีกครึ่งหนึ่งน่ะคนละครึ่งบ่เอาแม่นบ่ อันนั้นบ่เอา
ได้ละ พี่น้องกินแล้วก็ห่อพอ
กินก็พอ
โพดโพ โพดโพโพดโพ
แบ่งกันคนละหม่องกระจอกกระแจก
ขอบคุณค่ะ ขอร่ำให้รวยยิ่งยิ่งไปเลย
สาธุสมพรปาก
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งผัวทั้งเมีย
สมพรปากให้มานวดให้บ่อยๆ อีหยังอีก บ่เอากะปิไปตำเอาเองเด้อ
พี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง บ้านบ้านเพิ่นอันอีหยังก็มันอีหยังก็ได้
มันสำปะหลังเอาเนี่ย
มันสับปะหลัง
ถือไปน้ำเนี่ย
บ่เฮ็ดกินสม
บ่ค่ะเอาไป ยกเอา
เดี๋ยว
ปลูกไว้ซื่อๆยังว่าบ้านพี่
นี่นี่ นี่ก็ใส่อันนั้นนะแล้วก็ทุบ
อ่ะพี่น้องเพิ่นสิกลับล่ะ ของไปเพิ่นก่อน อ่ะ นะ
โอเค
เดี๋ยวไปให้รถ อ่ะพี่น้องเพิ่นจะกลับเราขอบคุณหลายๆเด้อน้องวาดเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เอาเอามือมา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อืม
ขอบคุณค่ะ โอเคพี่เจอกัน
อือฮะ นั่นล่ะคันอยากพักนั่นก็มาเก็บเอา
ว่างจะมาเล่นนะ
อือฮึ ว่าจำเป็นต้องมานวดอย่างเดียวก็มาเล่นน้ำซื่อๆก็ได้ อืมมาหาเก็บผักเก็บหญ้าไปกิน อันยอดประกอบบ่เอาบ่ มันได้เป็นยอดประกอบ ฮะ
เอาเอา
เด็ดไปเอาเด็ดเอาเนี่ย
จะไปกินกับอันนั้น
โอ้ยของแซ่บส่วนกินกับลาบ
แหนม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 
นี่แห้งเด็ดแห้งขึ้นตัวยอดมันนี่ มาเด็ดเอาเนี่ย
แหนมขี้เลื่อย
เด็ดเด็ดเอาหยอดยอดเด้อ
ที่ประกอบง่ายแม่นบ่
บักกอดบ้านเฮานั่นแหละ
อันจั่งซี้แม่นบ่ให้เด็ดเอาจั่งซี้แม่นบ่
อือฮะเด็ดเอาหยอดยอดมันจะได้แตก
อืม
เด็ดเอายอดอ่อนๆมัน ข้างบนน่ะ Yeah
อืม
อืม
น้ำลายแตก
เด็ดเอาให้เบิดยอดๆมันน่ะ
น้ำลายแตกจวด
ของแซ่บ เพราะว่ายิ่งเด็ดมันยิ่งขึ้นนะ
บ่หมู่ว่าคันผู้ใดมีบัก อันอันใบบักกอกใหญ่เก็บมาแหน่เด้อว่าซั้น
แม่นติ
เอาไปกินกับอันแหนมขี้เลื่อย
แหนมขี้เลื่อยมันเป็นแนวใดวะ
คนลาวเขาเจ้าเฮ็ด
แหนมขี้เลื่อยมันเป็นแนวใด
จักเดะเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดบุ
พี่ละมักกินน้องวาด นี่ พี่มักกินใบอ่อนๆไอ้ใบอันเปรี้ยวๆมันเนี่ย
ใบเกิ่งเกิ่งกลางกลางน่ะ
อือฮึ
จ้ะนี่ล่ะห่อ
พี่บ่มักกินใบอ่อนมัน
ใบอ่อนมันอยากส้มโพด
มันส้มโพด
อืม
อืมเห็นบ่เดี๋ยวมันสิแตกออกมาใหม่เด้อบัด
โอ้พอดีพอดีธิดาเพิ่นว่า
อืม
ผู้ใดมีก็ขอมาแหน่ซั้นเดะ
จังว่าบ้านบ้านหลังนี้มีซุอย่างจังว่า
เซ้ย ได้เสยบาดนี้โอ้สมพรปาก <laughs> ได้แล้วพี่น้อง
ไปอยู่ดีมีแฮงเด้อขอบคุณหลายๆ
สิเอาบ่นั่น
เอาเดี๋ยวไป
สิเอาไปกินบ่รึสิเก็บให้
น้อง พี่เก็บแล้วพี่ก็ลืม
บ่
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไป ขับรถปลอดภัยเด้อ
ค่ะ
จ้า อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮี ขับรถดีๆเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตในอเมริกา มีหยังก็เก็บสู่กันกิน โอเคค่ะพี่น้องค่ะอยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าฝากเป็นกำลังใจทุก ท่านเลยนะคะ อ่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ขอบคุณที่ให้กำลังใจค่ะพี่น้องค่ะน้องวาดเพิ่นไปแล้วอยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อขอเฮงๆรวยๆจ้า สวัสดีจ้า